สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของการเฉลยแนวข้อสอบ A-level รายวิชาชีววิทยา ในส่วนของ การทำคลิปวิดีโอเฉลยแนวข้อสอบนี้นะครับ ครูผู้สอนมีความตั้งใจนะครับ ที่จะทำเพื่อเผยแพร่ความรู้นะครับ เป็นวิทยาทานให้กับครูอาจารย์และก็นักเรียน และก็ผู้สนใจโดยทั่วๆไปนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาชีววิทยานะครับ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์นะครับ การค้าธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้นะครับ สามารถนำไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับ ตามเป้าหมายวัตถุประสงค์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรียนรู้นะครับ ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนานะครับ การเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยานะครับ ให้เจริญก้าวหน้านะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ นะครับสำหรับการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ให้เข้าสู่สนามนะที่มีการสอบแข่งขันนะครับ ในระดับมหาวิทยาลัยนะที่จะเข้าสู่นะครับ การศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับ ตามเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็นคณะนะครับ หรือมหาวิทยาลัยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนม หก นะครับ ที่จะต้อง ยอมรับนะครับ ในส่วนของกฎกติกาที่เกี่ยวข้องกับการสอบนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสนาม A-level นั่นเองนะครับ ในเรื่องของกระบวนการในการเฉลยอธิบายนี้นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมโยงความรู้นะครับ ที่เกี่ยวข้องนะเฉพาะในสิ่งที่สำคัญเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมจากคำอธิบายนะครับ ก็สามารถที่จะศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับ จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งหนังสือเรียนสสวทใช่ไหมครับ เพราะว่า ผู้ออกข้อสอบนะครับ A-level รายวิชาชีววิทยาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะยึดหลักสูตรนะครับ ของสสวทเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าในเรื่องของแนวโจทย์ในข้อนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ พันธุศาสตร์โมเลกุลนะครับ ถ้าเราสังเกตดูจากโจทย์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นพันธุศาสตร์โมเลกุลนะครับ ในเรื่องของโครงสร้าง ดี เอ็น เอ นั่นเอง เอาละครับ ข้อมูลชนิดเบสใน ดี เอ็น เอ เกลียวคู่ขนาด สองร้อยห้าสิบ คู่เบส จำนวน ห้า โมเลกุล นะครับ ดี เอ็น เอ M ถึง Q นะครับ เป็นดังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของ ดี เอ็น เอ structure นะครับ ถ้านักเรียนจำได้นะครับ ในเรื่องของ ดี เอ็น เอ structure นะครับ ดี เอ็น เอ structure นี้เนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะของ double helix นะครับ double นะ double helix นะครับ ก็ต้องเป็น right handed ด้วยอ่ะ เดี๋ยวครูขอใช้ นะครับ เต็มๆก็แล้วกันนะครับนะ right handed double helix right handed นะครับ double helix นะครับก็คือเป็นเกลียวคู่เวียนขวานะครับตามเข็มนาฬิกา นะทำไมถึงต้องเน้นย้ำลักษณะของโครงสร้างโมเลกุล ดี เอ็น เอ นะครับเพราะว่าในตัวของ ดี เอ็น เอ เนี่ยหรือ deoxyribonucleic acid นะครับเกิดจากนิวคลีโอไทด์ต่อกันเป็นสายยาวนะครับเกิดจากนิวคลีโอไทด์ต่อกันเป็นสายยาวก็คือเป็นโพลีนะครับนิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของโพลีนิวคลีโอไทด์ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีนิวคลีโอไทด์เป็นหน่วยย่อยนะครับ A นะก็จะจับคู่กับ T ใช่ไหมครับ C ก็จะจับคู่กับ G ถูกเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยการจับคู่กันนะครับหรือ complementary base นะครับก็จะมีพันธะไฮโดรเจน นะ H bond นะครับหรือเบสคู่สมอย่างที่เรารู้จักกันโดยทั่วๆไปนั่นแหละครับนักเรียนนะ complementary base นะครับเบสคู่สม complementary นะครับ mentary base นะครับหรือเบสคู่สมนะครับ โดยมีพันธะไฮโดรเจนนะครับเป็นตัวจับคู่นะครับและการต่อสายยาวนะครับนะก็จะมีพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์ นะครับนะก็จะเขียนเต็มๆก็คือสาม prime ห้า prime phosphodiester bond นะครับ phosphodiester นะครับ bond นะ พันธะนะครับ covalent ที่ต่อสายยาวนิวคลีโอไทด์เป็นโพลีนิวคลีโอไทด์นั่นเองนะครับนะคราวนี้ ในส่วนของข้อสอบข้อนี้เนี่ยนะครับถ้านักเรียนจำได้นะ เบสอะดีนีนนะครับจะต้องเท่ากับเบสไทมีนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย T ก็ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยจริงป่ะ แล้วก็กวานีนก็ต้องเท่ากับเบสไซโตซีนนะครับเพราะนั้นไซโตซีนก็ต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยด้วยจริงไหมครับนะเขาบอกว่าสองร้อยห้าสิบคู่เบสเนาะ นะครับสองร้อยห้าสิบคู่เบสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีห้าร้อยเบส นะครับสองร้อยห้าสิบคู่เบสก็คือห้าร้อยเบสนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูไซโตซีนไซโตซีนเนี่ยเจ็ดสิบห้าเบสเพราะฉะนั้นเมื่อไซโตซีนเจ็ดสิบห้าเบสก็ต้องมี ตัวของไทโทษทีครับกวานีนนะเพราะว่าไซโตซีนเนี่ยจะจับคู่กับกวานีนใช่ไหมอ่ะครูขอเติมตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นกวานีนก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้า จริงไหม นะครับ เมื่อ นะไซโตซีนกับกวานีนเนี่ยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับเหลือเท่าไหร่ เหลืออีกหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะหนึ่งร้อย นะครับเจ็ดสิบห้านะถ้า ไม่พลาดนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ป่ะ นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของอะดีนีนกับ กับไทมีนถูกไหมครับนักเรียนอะดีนีนกับกับไทมีนนะครับอะดีนีนกับไทมีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไซโตซีนกับกวานีนก็คือเจ็ดสิบห้าคู่ใช่ไหมครับเจ็ดสิบห้าคู่ส่วน อะดีนีนกับไทมีนก็อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคู่รวมกันก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบคู่โอเคป่ะ คราวนี้มาดูไทมีนนะครับไทมีนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเบสถูกป่ะ นะครับ A ก็คือไซโตซีนโทษทีครับ A ก็คืออะดีนีนนะครับ T ใช่ไหมคู่กับ A ใช่ไหม ก็อีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ คราวนี้เมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปุ๊บ นะครับก็เหลือเท่าไหร่ เหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจริงไหมครับนะก็จะเป็น ไซโตซีนกับกวานีน นะครับนักเรียนไม่งงเนาะ นะเพราะว่า พอมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ขาดอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะครบ สองร้อยห้าสิบ ถูกปะ นะครับ คิดอย่างนี้เนาะ อะดีนีนสองร้อยเบสถูกไหมครับอะดีนีนคู่กับใครครับอะดีนีนก็ต้องคู่กับกับไทมีนนะครับสองร้อยเบส นะขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกห้าสิบเนาะนะครับก็จะกลายเป็นสองร้อยห้าสิบจริงไหมก็จะ เป็นของไซโตซีนกับกวานีนนะครับไซโตซีนกับกวานีนนะไทมีนสองร้อยยี่สิบห้านะครับดังนั้นก็คืออะดีนีนก็คือสองร้อยยี่สิบห้าจริงไหม และไซโตซีนยี่สิบห้านะครับก็แปลว่ามีกวานีนเท่ากับ ยี่สิบห้าเอาล่ะครบแล้วนะ คราวนี้เขาบอกว่าข้อใดนะครับเปรียบเทียบถูกต้องนักเรียนต้องวิเคราะห์แบบนี้ก่อนนะครับ นะโจทย์บอกว่ามีทั้งหมดนะครับสองร้อยห้าสิบคู่เบสนะครับหรือ base pair นะครับแสดงว่ามีห้าร้อยเบสนะ และลักษณะโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ เป็นเบสคู่สมนะครับ right-handed double helix นะครับตามโมเดลวัตสันกับคริก ที่เสนอและก็ยอมรับมาถึงปัจจุบันนะครับ คราวนี้เขาบอกว่า M ใช้พลังงานในการแยกคู่เกลียวน้อยกว่า P นะครับการใช้พลังงานแยกคู่เกลียวนะครับอันนี้เราเรียกว่า denature denature ดี เอ็น เอ denature ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับเป็นการทำลายพันธะไฮโดรเจน นะครับ ความร้อนนะครับที่ให้จะไปทำลายพันธะไฮโดรเจนนะครับและทำให้เกิดการแยก คู่ นะครับนะแยกสายคู่นะครับเป็นสายเดี่ยวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของข้อสอบข้อนี้เนี่ย M นะครับเห็นตรงนี้ไหมครับนะมีกัวนีนนะหนึ่งร้อย มีอะดีนีนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เป็นคนกำหนดนะครับก็คือกัวนีนกับไซโตซีน เพราะกัวนีนกับไซโตซีนเนี่ยมีสามพันธะไฮโดรเจน เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยสามพันธะไฮโดรเจนตรงนี้เนี่ยนะครับนะจึงทำให้โมเลกุลของ ดี เอ็น เอ นั้นนะครับ จำเป็นต้องอาศัยความร้อนที่สูงกว่าในการ ทำลายนะครับเพื่อแยกเป็นสายเดี่ยวนั่นเองคราวนี้มาดู P ครับ P เท่าไหร่ P อ่าดูตรงนี้นะ P ปึ๊บปึ๊บเอ๋ตรงนี้ไหม P เท่าไหร่ห้าสิบ นะครับ P เนี่ยห้าสิบ คู่นะครับส่วน M เนี่ยเท่าไหร่ M เนี่ยหนึ่งร้อย ดังนั้นเนี่ยจะน้อยกว่าไม่ได้ถูกเปล่า นะครับ นะต้องมากกว่าใช่ไหมครับ N มีจำนวนเบสคู่สมจับด้วยพันธะไฮโดรเจนสองพันธะมากกว่าอ่าถ้าจับด้วยพันธะไฮโดรเจนสองพันธะมากกว่าก็คือพิจารณาอะไร A กับ T ใช่ป่ะ N N นะ N นะ N มี A กับ T เท่าไหร่ครับอ่าโยงมาตรงนี้ A กับ T หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่ N กับ T หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถูกไหมครับ นะส่วน Q Q มีเท่าไหร่ครับนักเรียน มีเอ้ยสองร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่ามากกว่าเป็นไปไม่ได้ ต้องน้อยกว่าครับถูกป่ะ นะต้องน้อยกว่านะ O มีเบสคู่สมจับกันด้วยพันธะไฮโดรเจนสามพันธะมากกว่าโมเลกุลอื่น O มี C กับ G เท่าไหร่ครับนะเนี่ยสามพันธะตัวนี้ต้องเป็นอะไร C กับ G ใช่ไหม นะครับไซโตซีนกับกัวนีน นะก็บอกว่ามากกว่าโมเลกุลอื่นต้องไปดูว่า O มีเท่าไหร่ O มี C กับ G เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็นแล้วไหม ก็แสดงว่ามากกว่าโมเลกุลอื่นเป็นไปไม่ได้ นะครับเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของ อ่ะแป๊บนึงนะ อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อ่าโอเคโอเคโอเคร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบห้า โอ้โอ้ยถูก ขอโทษครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะ โอเคไหมถูกเนาะ เพราะว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับ อ๋อขอโทษครับแป๊บหนึ่งนะ O O ร้อยยี่สิบห้านี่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  O ร้อยยี่สิบห้า O ร้อยยี่สิบห้า M มีเท่าไหร่ M มีร้อยใช่ไหม C กับ G M มีร้อย นะครับ C กับ G ของ N มี เจ็ดสิบห้า นะครับ C กับ G ของ O มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า C กับ G ของ P มี ห้าสิบ และ C กับ G ของ Q มี ยี่สิบห้า อ่าถูก ถูกเลย ถูก ถูก ข้อนี้เลย นี่ครับ มีมากที่สุด นะครับ มีมากที่สุดนะ โอเคครับ แต่เมื่อกี้ครูครูดูผิด ครูไปดู A กับ T หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องไปดู C กับ G เท่านั้นนะครับ เพราะว่า พันธะนะครับ ไฮโดรเจน สาม พันธะ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ เขาบอกว่ามีจำนวนฟอสโฟไดเอสเตอร์มากที่สุด นะครับ ก็ต้องตอบว่าไม่จริง เพราะว่ามีนะคู่เบสเท่ากัน นะครับ มีคู่เบสเท่ากัน นะ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ คู่เบสนะครับ มันจะ มีฟอสโฟไดเอสเตอร์มากน้อยกว่ากันเนี่ย ไม่ใช่ แล้วก็ Q มีไพริมิดีน ไพริมิดีนเนี่ยนะครับ เป็นเบส นะที่มี หนึ่ง วงนะครับ one ring base นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็น purine purine นะครับ เป็น two ring base เป็น two ring นะครับ ก็จะมีนะ อ่าตัวนี้นะครับ นักเรียนสามารถไป search อินเทอร์เน็ตมาไว้ได้นะครับ ก็คือมีห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับนะเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้นิดนึงจะได้เขียนเป็นเส้นที่ถูกต้องนะครับห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม นะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะ นะครับ อันนี้ก็คือ purine two ring base นะครับ two ring base นะอันนี้เป็น one ring base นะครับ one ring base นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว two ring base เนี่ยจะมีสองชนิด นะครับ ก็คืออะดีนีนกับกัวานีน ส่วน one ring base เนี่ยนะครับจะมีสามชนิดนะครับ ก็คือไซโตซีน ไทมีน แล้วก็ยูราซิลนะครับ ไทมีนจะพบเฉพาะ ดี เอ็น เอ ยูราซิลจะพบเฉพาะ อาร์ เอ็น เอ นะครับ ดังนั้นเนี่ยในข้อสอบข้อนี้ นะครับจะเน้นไปที่ C กับ T นะครับ ก็คือเป็น ไพริมิดีนใน ดี เอ็น เอ ดังนั้นตัว Q นะครับ ตัว Q เนี่ย นะก็จะเห็นได้ว่า T เนี่ย นะครับมี สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัว C เนี่ยมี ยี่สิบห้า รวมกันก็เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็แสดงว่าไม่ใช่มากที่สุด ถูกไหม แต่มันมี มันมีเท่ากันครับ มันมีเท่ากันครับ ไม่ใช่มากสุด มันต้อง มันต้องเท่ากัน นะครับ ก็คือมีอย่างละ สองร้อยห้าสิบ เท่ากันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็หนี ข้อสามไปไม่พ้นอยู่ดีนะครับนะดังนั้น O มีจำนวนเบสคู่สมที่มีพันธะไฮโดรเจนสามพันธะมากกว่าโมเลกุลอื่นๆนะครับนะก็คือมีคู่ C กับ G มากที่สุดนั่นเองครับจึงทำให้โมเลกุล O ต้องใช้ความร้อนสูงสุด นะครับถ้าเทียบกับโมเลกุลอื่นๆในโจทย์ข้อนี้นะ เพื่อที่จะแยกเป็น ดี เอ็น เอ โมเลกุลเดี่ยวนั่นเองครับนะเป็น ดี เอ็น เอ สายเดี่ยวนะครับหรือการเกิด denature ของ ดี เอ็น เอ นะครับโดยอาศัยความร้อนทำลายพันธะไฮโดรเจน เอาเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในข้อต่อไปนะครับข้อนี้เฉลยข้อสามครับ